สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ประวิสรรชนีย์ไปแล้วทบทวนกันหน่อยค่ะคำที่ประวิสรรชนีย์คืออะไรยังจำได้ไหมเอ่ยคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ออกเสียงอะและก็มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นนั่นเอง อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะไปดูกันเลยค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะผสมอยู่แต่อ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงนั่นเองนะคะแตกต่างกันตรงไหนเอ่ยแตกต่างกันตรงที่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นี่แน่คำแรกคำว่าสบู่ค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะคำนี้เราอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะเราอ่านว่าสบู่แต่ถ้าเราสังเกตคำที่เขียนคำนี้จะไม่มีรูปสระอะให้เราเห็นเลยเราเรียกคำนี้ว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าจักรยานค่ะคำนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอ่านว่าจักรยานนะคะถ้าสังเกตก็จะไม่เห็นรูปสระอะในคำนี้เลยแต่เวลาเราอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียงอะผสมอยู่ด้วยนะคะเราอ่านว่าจักรยานโอเคไปดูคำต่อไปกันเลยคำว่าองุ่นค่ะ คำนี้ก็ไม่มีรูปสระอะนะคะแต่เราอ่านว่าองุ่นค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าผลไม้ค่ะนักเรียนสังเกตดูนะคะคำนี้ก็ไม่มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นเลยแต่เราก็อ่านว่าผลไม้ค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าธนูค่ะ คำนี้ก็ไม่มีรูปสระอะปรากฏอยู่เช่นเดียวกันแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเราก็จะอ่านออกเสียง ธนูค่ะ คำต่อไปคำว่าฉลามค่ะ คำนี้ก็เป็นคำไม่ประวิสรรชนีย์เช่นเดียวกันเพราะไม่มีรูปสระอะอยู่นะคะเราอ่านคำนี้ว่าฉลามค่ะ อ้าวคำต่อไปค่ะคำว่าสมุดค่ะ คำนี้ก็เช่นเดียวกันเลยค่ะเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เพราะอะไรเอ่ยเพราะไม่มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นในคำนี้นะคะแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเราก็จะอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงค่ะเราอ่านคำนี้ว่าสมุดค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ทยอย สมัคร สงบ ราชการ อุทยาน สมัย ธนบัตร อนันต์ เมล็ดอ่าเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันต่อค่ะ พร้อมแล้ว อ่านด้วยกันเลยค่ะ สมาชิก สรุป สมุนไพร โฆษณา ชกัน ชรา พยายาม สบาย ตลก ไปอ่านกันอีกสักชุดค่ะ ถนน อร่อย สุขภาพ อธิบาย สบาย ทหาร พยาบาล สารพัด กฐินค่ะคำว่าสบายนะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะคำนี้หลายคนมักจะเขียนผิดนะคะสระไอจะต้องเป็นสระไอไม้มลายนะคะ ไม่ใช่สระไอไม้ม้วนนะคะนักเรียนจำด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกคิดกันสักนิดนึงค่ะอ้าวเป็นการทบทวนความรู้ของเด็กๆนะคะคำถามมีอยู่ว่าคำใดเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะคุณครูมีคำมาให้สองคำนะคะคือคำว่ากะทัดรัดกับคำว่าขโมยค่ะนักเรียนสังเกตและก็วิเคราะห์ดูนะคะว่าคำใดเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะคุณครูให้เวลาสามวินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะนี่แน่คำตอบก็คือคำว่าขโมยนั่นเองคำว่าขโมยเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะคำนี้จะไม่มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นนะคะแต่เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงเราอ่านคำนี้ว่าขโมยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะคำใดเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะอ่าคำที่ให้มาคือคำว่าขนมกับคำว่าสะพานค่ะอ่านักเรียนสังเกตเลยค่ะให้เวลาสามวินาทีค่ะ หมดเวลาไปดูเฉลยกันเลยค่ะคำตอบก็คือขนมนั่นเองค่ะคำว่าขนมเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะคำนี้ไม่มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเราก็จะอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงเราอ่านคำนี้ว่าขนมค่ะถ้าไปสังเกตอีกคำหนึ่งคำว่าสะพานคำนี้เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะเพราะคำนี้มีรูปสระอะปรากฏให้เราเห็นนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อค่ะคำถามคำใดเขียนถูกต้องตรงกับคำอ่านค่ะคำอ่านว่าเมล็ดค่ะเดี๋ยวนักเรียนไปดูว่าคำไหนบ้างที่เขียนเมล็ดได้ถูกต้องนะคะกอไก่ คำนี้ก็อ่านว่าเมล็ดค่ะ ขอไข่ เมล็ด คอควาย เมล็ด อ่า สังเกตดูนะคะว่าคำใดเขียนสะกดได้ถูกต้องเลยนะคะ ให้เวลา สาม วินาทีค่ะ หมดเวลาไปดูเฉลยกันเลย นี่แน่ คำตอบก็คือคอควายนั่นเอง คำว่าเมล็ดต้องเขียนสะกดแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราไป สรุปกันสักนิดนึงนะคะ สรุปอีกครั้งค่ะว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ประสมสระอะแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะให้เราเห็นนั่นเอง ในการอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เราก็จะอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็นำเสนอเกี่ยวกับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย